อยากเจอบอสมังกรอะออกมาหน่อยได้เปล่า มา เฮ้ยเอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ก็ตอนโผล่มาเห็นหงอนไงคิดว่ามังกรที่ไหนได้เป็นแรดเออเธอ พืช vs Brainrot นะครับทุกคนต้องบอกว่าอัปเดตนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเปื่อยไม่ได้มีแจกอะไรแบบหวือหวาหรือแบบว้าวๆนะทุกคน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีบอสนะทุกคนก็คือถ้า brainrot เนี่ย summon มาครบ 500 ครั้งเนี่ยนะครับเขาจะปล่อยบอสออกมา แล้วก็จะมี luck คูณ 10 ด้วยเมื่อปล่อยครบแบบ 100 ครั้ง อันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบอสเนี่ยจะเป็นยังไงจะตัวใหญ่ไหมจะเก่งไหมจะน่ากลัวแค่ไหนอ่ะมารอดูกันทุกคน หมาละเลือดแบบ 24,000 คานมาเลยทุกคน แต่ก็กระจอกมากนะ ถ้าเลือดแค่นี้ วุบวาบด้วยเข้ารูไหน เอารูนี้โอ้เรียบร้อย แล้วเขามีแบบหัวกะโหลกขึ้นด้วยนะ limited boss ราคา 900 เอาลองใส่ดูสิ โอ้ แล้วตอนนี้ก็มีเมล็ดใหม่ครับทุกคนเป็นน้องเห็ด แต่ว่าเกมเนี่ยเขาไม่ได้แจกมาให้สักตัวหนึ่งนะเขาไม่ได้แจกเลยครับโอ้โหเสียดายมาก แล้วก็ขนาดไซส์ brainrot อะปกติแล้วอะถ้าเรามี brainrot ที่แบบตัวใหญ่ๆอะอย่างประมาณเนี้ยทุกคน แต่พอเราใส่ไปเนี่ยเขาจะแบบเหลือตัวน้อยนึงอะผมไม่ชอบเลยนะ ปรับกลับมาได้ปะถึงแม้เขาจะแบบดูเกะกะแต่แบบคนเราแบบชอบอะไรที่แบบใหญ่ๆเวอร์ๆไงแต่ต้นไม้ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมพยายามปลูกรถถังค่อนข้างเยอะครับรถถังโกโก้เนี่ยแต่ประเด็นคือได้ไซส์แค่นี้ทุกคนดู แต่ก็โชคดีหน่อยที่ได้มา2คันครับ14,000ยังไม่เจ๋งเท่าไหร่นะผมยังมีเจ๋งๆกว่านี้แล้วก็ต้นไม้กินคนนะคือพืชของผมเนี่ยยังไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่เลยทุกคน อันนี้เดี๋ยวก็รอดูเอ้ยแล้ว tomato ผมติดทองอุ้ย27,000ยังไม่เจ๋งเท่าไหร่แต่ก็ดีใจไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเปิดไข่ lucky รอดีกว่านะทุกคนไข่ lucky เนี่ยถ้าเราได้เหมือนตัวนกฮูกไหม จะแพงมากๆทุกคนอ่ะอันนี้คือเกลือครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าตัวไหนแพงไม่แพงอะนะก็คือตัวนี้เห็นไหมครับเขาจะผลิตแค่ 1,000 อันนี้ก็น่าจะแล้วแต่น้ำหนักแล้วก็มีฉลามก็ตัวอะไรไม่รู้ครับตัวนี้ แล้วก็มีเนี่ยนกฮูก 1% นะแพงสุดอ่ะไปต่อ ทุกคนรู้หรือยังร้านกาวิปช็อปมีผึ้งดิสโก้ขายด้วย และก็ combo butterfly เรายังมีเติม Robux รวดเร็วปลอดภัยแบบ 100% อยากจะเติมแบบไหนให้มาที่สินค้าทั้งหมดและคลิกเข้าไปเลย คิดถึงการเติมให้คิดถึงกาวิปช็อป นี่ต้องรอดูด้วยนะครับ ว่าจะมีแบบตัวไหนแบบใหญ่ๆมาอีกเปล่านะฉลามมา แล้วก็สิ่งที่เขาเพิ่มมานะทุกคนก็คือจะเป็นสถานะแมกมาแล้วก็สถานะกลับหัว upside down นะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนสถานะอะไรนะเดี๋ยวผมดูก่อน Underworld นะครับนี่สถานะเนี้ยแพงนะทุกคนถือว่าอยู่มานานนะครับ แต่ก็แพงกว่าแมกมาแน่นอนทุกคนดูเห็นไหมแล้วก็จะมีเป็น rainbow นะ27,000อันนี้เป็นUnderworld ม่วงๆหน่อยนะครับ แล้วก็upside down ก็คือกลับหัวนะทุกคนไหนอะนี่ไง อันนี้แมกมานะครับ แล้วก็จะมีหมายเลข67มาแล้วมาแล้วมาแล้วลงผมต้องลงไปช่วยนี่อันนี้มาด้วยนะครับดึงมาให้หมด ดึงมาเสริม ดึงมาเสริมเดี๋ยวจะไม่ไหวทุกคนดึงมาเสริมขออนุญาตนะครับช่วยปั๊บปั๊บปั๊บมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย <laughs> ต้องเสริมทุกคนอันนี้ต้องเสริม ไม่เสริมไม่ไหว แต่คนเล่นเนี่ยถือว่ามาเล่นเยอะมากเลยทุกคนนะครับก็เขาก็มารอเนาะคือตอนที่ผมเล่นแบบตอนที่แบบยังอยู่แบบหลักหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ย คือเขาแจกหนักกว่านี้นะเนี่ยเห็นปะเขาแจกอย่างเงี้ยทุกคนแล้วคือมีแต่แบบ big big ตัวใหญ่ๆแบบเดินมาทั้งนั้นเลยนะอัปเดตนี้เหมือนเขาแบบมาดักปะ ดักผู้เล่นใหม่แบบกะเกิดปะ โอ้โหเสียดายเหมือนกันนะเอ้ยพิซซ่าทอง เจอทีมผมหน่อยครับนี่ สุดยอดเลยโอ้โห3,700ตอนนี้ผมผลิตเงินได้อยู่ที่ 900,000นะทุกคน 939,000 ตั้งหลักใหม่ครับทุกคนมีลงอะไรไม่รู้อ่ะลงนี่ไปก่อนแล้วก็แครอทลงไปด้วยแล้วกันอ่ะ tomato มา ยับยับเลย แล้วก็มีอะไรอีกไหมมีอันนี้รถถังอ่ะไป ยับยับอ่ะลงไป หมดไหมทุกคนเหลือแต่พวกแบบแตงโมอะไรเงี้ยผมไม่ลงแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมว่าจะรอดูบอสอีกสักหนึ่งตัวครับทุกคนดูซิว่าจะมีบอสแบบแปลกๆมาอีกหรือเปล่านะแต่บอสนี่คือกระจอกมากเอาล่ะทุกคนตอนนี้รถถังผมใกล้มาแล้วแต่ tomato มาก่อนโอ้โห 9,000 น้อยมากทุกคน 9,000 ถือว่าน้อยนะ tomato ปกติก็คือมาตรฐานแล้ว tomato ถ้า 9,000 นะอย่างน้อยได้ 27,000 มาตัวหนึ่งก็ยังดีทุกคนอันนี้ก็โอ้โห 9,000 9,000 ไม่ค่อยแจ่มเลยครับเดี๋ยวรอดูอันนี้นะอีกประมาณ 3 4 5 ต้นทุกคน6ต้น เดี๋ยวซื้อที่รดน้ำก่อนตอนนี้หมดแล้วทุกคนดูรถถังข้างบ้านผมโอ้โหบัลเลอร์อะทุกคนแต่ว่า damage แค่ 8,000 เองเหรอไม่ damage น้อยจังอะรถถังผมนี่เห็นอย่างนี้ damage 14,000นะครับพร้อมแช่แข็งเป็นไงอย่างนี้ค่อยน่าภูมิใจขึ้นมานิดหน่อยตอนนี้รถถังของผมก็โตเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็อ่อนเหมือนเดิมไม่ไหวไม่ไหว รถถังผมอันนี้เดี๋ยวรอนะครับอีกประมาณ20นาทีอ่ะรดน้ำเพิ่มหน่อยเกียร์นะรดน้ำมา ปั๊มโอเค ชึบอุ้ยวันนี้มีลุ้นว่าหมดก่อนไง อันนี้เป็นอะไรเนี่ยทุกคนอ๋อต้นไม้กินคนนะครับอีก2นาทีแต่ว่านะทุกคนเขามี rebirth มาใหม่อีกแล้วครับซึ่งการ rebirth เนี่ยถ้า rebirth เนี่ยตัวละครผมเนี่ยจะหายไปหมดนะครับเนี่ยหมายถึง brainrot ข้างหลังอะไรเงี้ย แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้ยัง trade ได้อยู่หรือเปล่านะครับคือถ้าเรา trade ได้เนี่ยเราก็สามารถโยก brainrot เราไปเก็บอีกตัวหนึ่งได้ไงทุกคน แต่เขาปิด trade สักพักนึงแล้วเดี๋ยวรอดูนะว่าเขาจะเปิด trade หรือเปล่าผมน่าจะ rebirth แหละถ้าเรายังเล่นต่อไปเราก็ต้อง rebirth นะเพราะว่าเราจะได้เบสบอลนะครับที่แบบแข็งแกร่งขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็มีบวกเงินเพิ่มมีได้ luck เพิ่มนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ขอไขว้กับบอสก่อนเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าเราโชคดีเนี่ยเราจะเจอบอสมังกรครับทุกคนอยากเจอบอสมังกรนะออกมาหน่อยได้เปล่า มา เฮ้ยเอ้ย ไม่ใช่ ก็ตอนโผล่มาเห็นหงอนไงคิดว่ามังกรที่ไหนได้เป็นแรดขนมโอ้ขนมปังปิ้ง เออเธอ กระจอกกับตัวนั้นอีกไหมเนี่ยโอ้โหแต่ก็ผลิตได้มากกว่าเราก็ดีใจไปแล้วไงแต่ผมลองเช็คกับคนนี้ซิว่าเขา trade ได้หรือยัง โอ้โห ยัง trade ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมจะไม่ rebirth เด็ดขาดนะครับไม่ว่ายังไงผมจะไม่ rebirth เดี๋ยวตัวหายครับทุกคนเนี่ยตัวข้างหลังเนี่ยผมเสียดาย2ตัวนี้ที่สุดละ เนี่ย2ตัวนี้นะครับเสียดายที่สุดเอ้ยเดี๋ยวนะทุกคนผมเข้าใจผิดเกี่ยวกับบอสครับคือถ้าอยากเจอบอสต่อไปเนี่ยต้อง rebirth 4โอ้โห บังคับสุดๆอ่ะทุกคนและบอสเนี่ยไม่ได้เป็นการสุ่มนะทุกคนคือยิ่งเราแบบ rebirth ไปไกลเนี่ยเขาก็จะแบบมีบอสที่แบบเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะคือบอสเขาจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ใช่การสุ่มผมไม่คิดว่าการสุ่มเหมือนตอนแรกขออภัยด้วยนะทุกคนเมื่อไหร่น้องเขาจะมาขายเนาะน้องเห็ดปืนบอมแล้วก็สำหรับใครที่อยากปลูกต้นไม้ยังไงให้คุ้มๆนะทุกคนผมแนะนำให้รอฤดูหนาวนะครับนั่นแหละค่อยปลูกตอนนั้นส่วนสำหรับการทำไซส์ใหญ่เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ดวงทุกคนนะพูดตามตรงแต่ถ้าอยากให้คุ้มอ่ะไปปลูกตอนหน้าหนาวดีกว่าเพราะว่าเขาจะบวก damage แรงมากๆครับแล้วก็จะมีสถานะแบบยิงและแช่แข็งนะอันนี้ดีมากถ้าทุกคนแบบอยากหาจังหวะในการปลูกต้นไม้แบบคุ้มๆอ่ะนะคือผมก็ได้ทดลองแล้วล่ะตอนที่แบบมีอีเวนต์น่ะผมก็ลองปลูกหลายดอกมากปรากฏว่าก็ตามภาพทุกคนได้แค่เนี้ยแต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีดูดีอยู่1อันนะแต่ผมว่าเป็นการสุ่ม ดอกไม้พวกนี้เป็นการสุ่มหมดเลยครับส่วนสำหรับ luck คูณ10เนี่ย ผมยังไม่เข้าใจเลยนะทุกคน luck คูณ10เขาปล่อยตัวอะไรออกมาผมพยายามสังเกตดูนะแต่ก็เหมือนไม่ค่อยเห็นอะไรอ่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อ่ะตัวต่อไปไหม เดี๋ยวรอดูนี่หรอ นี่ปะ โอ้โห ใช่โอ อาจจะต้องแบบ AFK ไปเรื่อยๆนะทุกคนอ่ะก็เป็นประมาณนี้ทุกคนผมไม่รู้ว่าหลายๆคนเนี่ยจะผิดหวังหรือเปล่านะแต่สำหรับผมก็ผิดหวังเล็กๆน้อยๆเพราะว่าผมเคยเล่นที่แบบมันๆกว่านี้ไงตอนแบบอีเวนต์แอดมินเขาปล่อยอะนะแต่ว่าอัปเดตนี้คือมันก่อยๆอะนะไม่ค่อยมีอะไรว้าวๆเท่าไหร่ทุกคนต้องแบบเหมือน rebirth อะเหมือนเขาอยากให้เราแบบ โลใหม่อะไรอย่างงี้ป่ะจะไป trade ย้ายไอ้นี่ก็ไม่ได้เนาะก็ต้องรออย่างเดียวทุกคนยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยละกันนะสำหรับ map นี้